Intel ร่วมกับเครือข่ายร้านค้าปลีก และผู้ให้บริการบรอดแบนด์ สามจี จัดกิจกรรมภายใต้โครงการ Be Amazing คอมพิวเตอร์ทั่วไทยโครงข่ายทั่วถึง เพื่อผลักดันการใช้คอมพิวเตอร์ โดยมุ่งเจาะกลุ่มเป้าหมายเยาวชนระดับอุดมศึกษา จัดโปรโมชั่นสินค้าไอทีในราคาพิเศษ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา
อาจเป็นเพราะฉันสับสน อาจเป็นเพราะฉันกังวลมากไป แต่เมื่อพบเธอทุกอย่างก็ดู
ภายในงานมีโซนกิจกรรมจาก Intel ด้วยมหกรรมและนวัตกรรมใหม่คอมพิวเตอร์จาก Intel ที่มาพร้อมกับพันธมิตรด้านสินค้า ไอ ที ห้าราย ประกอบด้วย Acer Asus Lenovo Samsung และ Toshiba
แค่เราสบตากันเราก็ หัวใจส่งถึงกันโอ้โอ้เย่ปิ๊บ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  ฟิวฟึบปิ๊บปิ๊บเข้ากันได้ง่ายได้
วันนี้ค่ะเราร่วมกับทางร้าน สี่ เต่าเพชรคอมพิวเตอร์ที่สงขลานี้ในการจัดโปรโมชั่นสินค้าไอทีราคาพิเศษต่างๆ มากมายเลยไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กค่ะแท็บเล็ตค่ะ รวมถึงคอมพิวเตอร์ all in one ด้วยนะคะ นอกจากนั้นแล้วค่ะ พิเศษจริง ๆ เลยค่ะ โปรโมชั่นสำหรับพี่น้องชาวสงขลากับการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนกับบัตร AEON และบัตร First Choice กับทางร้าน สี่ เต่าเพชรคอมพิวเตอร์ค่ะสำหรับในโซนของงานในวันนี้นะคะ เรายังมีโซนกิจกรรมนอกเหนือจากโซนของโปรโมชั่นแล้ว กับกิจกรรมเพนบอลการยิงปืนค่ะ เรายิงฟรีค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ว่าถ้าฝีมือดีก็รับของรางวัลจาก Intel เช่นเดียวกันค่ะ รวมถึงกิจกรรมการขับรถบังคับด้วยหลาย ๆ ท่านที่ชอบขับรถบังคับอยู่แล้วค่ะ ในงานของเราก็มีให้เล่นฟรีเช่นเดียวกันนะคะ อย่าลืมค่ะพบกับพวกเราได้ทีมงานจาก Intel ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่หาดใหญ่แล้วค่ะ
ฟิวฟึบปิ๊บปิ๊บเข้ากันได้ง่ายได้ โอ้
นอกจากนี้ภายในงานยังมีร้านเต่าเพชรคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นร้านค้าปลีกคอมพิวเตอร์ในจังหวัดสงขลา ที่มาร่วมเปิดบูธพร้อมกับนำเสนอโปรโมชั่นสินค้าไอทีในราคาพิเศษ ด้วยการผ่อนสินค้าไอที ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สิบ เดือน กับโปรโมชั่นพิเศษจากสินเชื่อต่างๆ
กันเราก็ฟึบ หัวใจส่งถึงกันโอ้โอ้เย่ปิ๊บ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  ฟิวฟึบ
สำหรับลูกค้า Intel ที่ซื้ออุปกรณ์ ไอ ที พี ซี โน้ตบุ๊ก อัลตร้าบุ๊ก หรือแท็บเล็ต ที่มี ซี พี ยู เป็น Intel Inside จาก Intel ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัล เป็นประกันเงินออมเพื่อการศึกษาจำนวน ห้าสิบ รางวัล มูลค่ารางวัลละ ห้าหมื่น บาท เมื่อซื้อสินค้าตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ และจะทำการจับฉลากรางวัล พร้อมประกาศรายชื่อผู้โชคดีในวันที่ สิบห้า สิงหาคม ส องพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ ร้านเต่าเพชรคอมพิวเตอร์จังหวัดสงขลา หรือโทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สาม หนึ่ง ห้า สอง หก และเงื่อนไขการเข้าร่วมกิจกรรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ ดอท อินเทล ดอท คอม สแลช โปรโม และเครือข่ายร้านค้าปลีกทั่วประเทศ
แต่เมื่อพบเธอทุกอย่างก็ดูง่ายได้ Feel แค่เราสบตากันเราก็ หัวใจส่งถึงกันโอ้